สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูที่ดิน กลางเมืองนะฮะ ที่ดินติดถนน 1233 นะฮะศรีทรายมูล แล้วก็ศรีเวียงนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่บายพาสตะวันออกนะลูกค้า ถนนบายพาสตะวันออก ตรงไปก็จะไปสนามบินแม่ฟ้าหลวงนะลูกค้า แต่เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะฮะเลี้ยวซ้ายที่สี่แยกศรีทรายมูลนะฮะ สี่แยกดอยสะเก็นนี่นะฮะเลี้ยวซ้าย เพื่อไปดูที่ดินแปลงดังกล่าวนะฮะประมาณ2งาน59ตารางวานะลูกค้า แปลงนี้ขายเท่าราคาประเมินเลยนะฮะประเมิน กรมที่ดินเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันนะฮะว่าพื้นที่จะเป็นแบบไหนนะฮะ โซนติดบายพาสนะลูกค้าค่อนข้างจะแรงนะฮะตอนนี้ ราคาไปค่อนข้างไกลแล้วนะฮะ แปลงนี้ใกล้กับถนนบายพาสนะฮะเลี้ยวเข้าไปประมาณ ไม่ไกลนะลูกค้านะประมาณ 3-40 เมตรนะฮะ ราคาประเมินของแปลงนี้ก็อยู่ที่ ตารางวาละ 20,000 นะฮะ 25,000 บาทนะลูกค้า ก่อโซนนี้เขาขายกันแพงแล้วนะลูกค้าตารางวาละบางคนก็เป็นแสนก็มีนะ เป็นที่กลางเมืองนะฮะ นะฮะเราตรงไปก็จะไปสนามบินนะฮะ เลี้ยวขวาก็จะไปอำเภอเวียงชัยนะลูกค้าเลี้ยวซ้ายนี่เข้าเมืองนะฮะ เข้าเมืองนะฮะเชียงรายนะฮะ เป็นถนน ศรีทรายมูลนะฮะศรีเวียง1233นะลูกค้า เลี้ยวมานิดเดียวเองนะฮะอยู่ติดกับร้าน นะฮะที่รถจอดตรงนี้เลยนะฮะ เป็นหญ้ารกๆนี่แหละฮะลูกค้า เดี๋ยวจอดรถก่อนนะลูกค้านะ มาถึงแล้วนะฮะลูกค้าพื้นที่นะฮะพื้นที่ก็จะเป็น ที่ว่างเปล่านะฮะที่ว่างเปล่าแล้วก็ เป็นวัชพืชนะฮะขึ้นเยอะมากเลยนะฮะยังไม่ได้ปรับถมอะไรนะลูกค้านะ เจ้าของขายกันตามสภาพนะฮะเราวัดหน้ากว้างติดถนนเส้นนี้ได้อยู่ที่26 เมตรนะลูกค้า26 เมตรก็จะประมาณ ประมาณแนวเนี้ย น่าจะขอรังวัดสอบเขตอีกสักรอบนะลูกค้านะ แปลงนี้นะฮะ ก็เขาตั้งราคาขายไว้ที่6,500,000 บาทนะลูกค้า2 งานกว่านี่ถมก็ประมาณ200,000นะลูกค้านะแถวนี้นะ ถมพื้นที่นะฮะ ก็ราคาประเมินอยู่ที่6,475,000 บาทนะฮะเกือบเท่าราคาประเมินเลยนะฮะ ตั้งราคาไว้แพงกว่าราคาประเมินแค่ 25,000 บาทนะลูกค้า หน้ากว้างอยู่ที่26 เมตรนะฮะความลึกด้านซ้ายนะฮะอยู่ที่41 เมตรความลึกด้านขวาอยู่ที่40 เมตรนะฮะแล้วก็ความกว้างด้านหลังนะฮะอยู่ที่24 เมตรนะลูกค้านะอยู่ใจกลางเมืองเชียงรายเลยนะฮะแล้วก็ ติดกับ ร้านขายรถยนต์นะฮะ ใกล้กับสี่แยก เนี่ยฮะสี่แยกดอยสะเก็นนะฮะ สี่แยกดอยสะเก็นนะฮะ ใกล้บายพาสนะเลี้ยวจากบายพาสมาประมาณสัก20 เมตรนะฮะถึงพื้นที่เลยนะฮะจะมีแปลงอีกแปลงหนึ่งนะฮะลูกค้าอยู่มุมนะฮะที่ติดป้ายตรงนี้นะฮะ ที่ติดป้ายโฆษณานี่นะฮะ เป็นแปลงที่2ของมุมเลยนะฮะ แปลงที่2เอกสารก็เป็นโฉนดคุดแดงนะลูกค้านะสนามเป็นโฉนดคุดแดง ใกล้ตัว สนามบินนะฮะสนามบินก็ประมาณ 6-7 กิโลเมตรนะฮะ 6-7 กิโลเมตร ในพื้นที่ก็จะมีต้นไม้ใหญ่นะฮะต้นฉำฉานะฮะ เราเข้าไปในพื้นที่ไม่ได้เลยลูกค้านะฮะ แล้วก็จะอาจจะถ่ายภาพมุมสูงให้ไม่ได้นะฮะ เพราะว่าอยู่ใกล้แนวเขตสนามบินนะ ถ้าใกล้สนามบิน รัศมี9 กิโลเมตรก็ไม่สามารถถ่ายภาพมุมสูงให้ได้นะฮะ เป็นกฎหมายนะฮะเป็นกฎหมายห้าม ก็เป็นที่ใจกลางเมืองเลยก็ว่าได้นะลูกค้านะใจกลางเมืองเลยก็ว่าได้นะฮะ ก็ตรงไปก็จะไป เข้าเมืองเชียงรายนะฮะ เนี่ย เส้นนี้เส้น ศรีทรายมูลนะฮะไปศรีเวียงนะฮะ เชื่อมต่อได้หลากหลายเส้นทางเลยนะลูกค้านะ ก็ด้านข้างติดกับ ร้านขายรถยนต์นะฮะมือสองนะฮะร้านขายรถยนต์มือสอง ก็เดี๋ยวเราจะวัดพื้นที่ให้ดูนะฮะวัดพื้นที่มุมสูงให้ดู ตรงข้ามก็จะเป็นร้านอะไหล่รถยนต์นะฮะ ที่รถตรงไปนั่นก็จะไปสนามบินนะลูกค้านะ ฝั่งตรงข้ามก็จะไป อำเภอเวียงชัยนะฮะอำเภอเวียงชัย แปลงที่ 2 ของมุมเลยนะฮะลูกค้านะ ก็ลูกค้าท่านไหนนะฮะสนใจนะฮะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0932927167 นะหรือว่าทักไลน์วสันต์ .thailand นะฮะส่วนคลิปนี้ขอลากันไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ